โดยกับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สบายดีปะลุงสบายดีหมู่เพื่อนเมื่อสักครู่ทุกคนพี่น้องการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอึ่ง Family พี่น้อง อ่ะหมดบ่นี่มื้อนี้ มีแขกมาพี่น้องน้องใส่ไม้เนาะ กับพ่อเพิ่นมาหยังพี่น้อง อาจสิมาหาปลาบ่หรือแมง เห็นน้องแจ่มบ่ไปพี่น้องอึ่งก็หาตื่นนอนพี่น้อง ทีมงานไปก่อนละอยู่แถวน้องพอแหละพี่น้องมาควงแหบ่ มาเบิ่งมาเบิ่งปลาน้องแหละเนาะพี่น้องเนาะมาควงแห สิได้บ่หรือบ่ได้ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เด้เพิ่นก็หลังจากที่เพิ่นลูกเต้าเพิ่นไปเข้าโรงเรียนก็ มาลิ้นพี่น้องเนาะไป ไปเบิ่งไปชมกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องอยู่น้องเออ ฟืนก็ยังบ่ได้ลงเตาซ้ำพี่น้อง อืมแดดพี่น้องเอ้ย หักคือสิพอๆแล้วแหละ หลายอยู่ ศูนย์สี่สี่ นี่ โอ้รถมีแต่ขี้ต้มนี่มาแต่พวงแห่บ่น ข้าวไก่ลุงยม โอ้นางเอกนางอึ่ง มาสายนอน ได้บ่
สบายดีพี่น้องโคตรฐานจะถม
ไปมาลักปลาในน้องนี่ ฮะ <laughs> คนดังคนดังมาพี่น้องมันนี่ <laughs> พอจอยหรือน้องใส่ไหมโอ้ เมื่อได้ดูดน้องฮะ
มาเบิ่งพ่อมา
ใส่ว่าเมื่อวันจันทร์ออกในคลิป สิ
บอกวันจันทร์นี่แล้ววะ
สิไปได้เมื่อวันจันทร์นี่ซื้อ
บกไปแล้ว
สิซื้อเหล้าไปได้ <laughs>
เอาเสือไปได้
เป็นได้แฮนี่บ่อยากแตกบ่
เสือมันเบาอ่ะ
เบา
อืม
เบิ้ง
ฮะ
นี่ ไม่ได้พอ
โอ้ โห
พี่
เออ
พอใช่ไหมได้ พี่พอใช่ไหมได้อันนี้แหละ
ใส่ไม้ก็เก่งเนาะบ่ย่านน้ำเนาะ
ย่านไหน เป็นของคัน เป็นของคัน มาถ่ายใกล้ๆสิ ไม่อยากเห็น โอ้ย
ไปไปเล่นน้ำคลองฮะไปบ่
มีเงินนะ
ไปบ่ ไปเล่นแกล้งไปบ่
เงินกินก็มีอยู่นี่ฮะ มีเงินไปวัดภูไปแล้วบ่เอวชวนไปวัดภูอยู่
น้องใส่ไม้ ไปวัดภูอีกเลย พาน้องพาน้องใส่ไม้ไปหากินข้าววัดอีกเลย
ยาท่านนะ กินเบิดแล้วดีเลยกินขวัดเนี่ย เจ้าเป็นนายย้อนวัดหลายคนได้
น้องร้อยก็เก่งเนาะ กินมาหมดเลยเต้ฉันนี่ ฮะ ไปไปก้อยกินบัดนี้ ซื้อมองใหม่บ่
มองสองนั่นแหละ
มองไผ
มองกันอยู่เฮือน
โอ้มองเจ้าบ่ โอ้ ไปน้องเพิ่นได้อยู่ละบ่หลาย ไปมองมาเทือนลงทุนมองมาเทือนพุ
บ่แล้วมองขาดอยู่ซ้ำยังรถ
มองหยังมองเจ้ามองซอง
มองสอง บ่ได้แก้
บ่ได้แก้เนาะ ไป นี่น้องนี่ได้เมื่อวานนี่
ลงนี่บ่
เมื่อวานนี่ สองสามน้องเขาแล้วเขาเอาแห่ละ ได้ปลาในคำใหญ่เลย <laughs> เจ้าเขาบ่มา
ผักเลยบ่ใส่กระดูกมัน
พระปลานี่บ่เป็นกิน ปลานี่นะ ตาปลานี่เป็นเนาะ
นั่นแหละปลากินหญ้าปล่อยไป
ถ้วยซีดมันเลย
ปลาหัวใหญ่บ่เป็นเนาะนี่ปลานี่นะปลากินหญ้า สี่โลแล้วบ่สามสี่โล ส่วนเพชรหัวหน้าเพิ่น จะได้กินแล้วเป็นดอกอ่ะ เมียงคุดยังนะหัวข่า บ่เป็นบ่ ไม่มีแล้วเนาะสบายร้องเพลงเป็นบ่ เป็นบ่ สบายดีปะลุง เอฟ ซี นะ
ไปดูไป
มาตู้ ลงไปกินปลาอยู่นะ
ตู้ฟังเพลง
ฟังเพลงเนาะ
ไม่บุญ
ไม่บ่มี บ่มีกับห้องสดเลย เนาะลอยบายดีลอย
ยังมัน
ตู้บายดี
ฟังเสียงเสียงเสียงเพลงบ่ได้
อ่ะ บายดีไหม บายดีไหมโฮกุ
เสียงมันนี่มันเพลง
บายดีไหมโฮกุ
ไปดีบาลู
ไป อมเข่าวะเสียอมเข่าวะ <laughs> อมเข่าอีกเลยแค่ว่าเหียน แหงอม พอจ่อยถ่ายอยู่นะ เอิ้นมาเข้ามาไหมพุ่นมาออกเลย ผักกับ เก็บมาแถวนี้แหละ ผักกระโดน มันยังอีกนะ ต้ม ล้างเอาขี้ออก บ่ใหญ่ปลานี่เนาะ
อืมมันบ่ได้เกลือมันเนาะ บ่ได้ ปลาธรรมชาติ ใหญ่
ฝนตกเลยยังไม่ได้ซากโคมอยู่นะ กล้าดึงนะตะแรงจับเกียด เนี่ยเขาหางมดแดงเห็นบ่หัวหน้าหางมดแดงใช่ ปล่อยเลยพี่น้อง
มันบ่คันมื้อ มันเกลี้ยงยัง
บ่ แม่นใช่บ่ บ่แม่น ม่วง
ถึงวันบ่
มะม่วงเกียงมัน ใบมันมนกว่านี้น้ำเกียง หักเอาเป็นงาให้ เออ เด้ๆงาง
โอ้ยบ่มี
ฮะพอแล้วติ ฮุบมาเป็นหางแล้วนะกำมาใส่มือ
โอ้ยไข่
โอ้มีหอดไข่นะเนาะว้าตัว ไข่มีซื้อหางน้อยๆเออพอดีพอดีสม สมไรกินบ่แซ่บเด้อกินบ่ได้
ที่
ไปพอละ เมื่อกี้นี่ก็ฝนตกพี่น้อง น้ำก็ แห้งอยู่นึง หากฟ้าบ่แตกบ่ฮู้ว่าสิมีอึ่งหรือ หรือบ่ถ้าฟ้าแตกสิมี
เป็นมึงกินบ่
หิวข้าวบ่ใส่ไหม ซื้อเป๊ปซี่ให้เด็กๆพี่น้อง
แหวนเฮา แหวนแหวน
เอามักถั่วแวะเอามักถั่วน้ำมา เพิ่นมาขายน้อย ไป ไปกินกับก้อยปลาใส่มักถั่วได้บ่ เฮียเลยเด้บังไฟเจ้า บังไฟเฮียนะแจ๊ค
เออให้
แม่ แม่เอิ้นหยัง พาน้องใส่ไม้เลาะลิ้นมัน วันหยุด
แม่แม่
แบ่งไปเขาล่ะ เห็นไหม ลูกเสือก็กินเบียร์แล้วลูกเสือ <laughs> ออกนี้พุทธ
ถึงว่าบ่ได้ห่มหอ ก็ขอ
<laughs>
ก็ขอสาวฟ้อนลำวงสาละวัน
ฮะ ลง TikTok
เป็นกันเองสาวบอกอย่าเกรงใจกัน ฟ้อนจังหากได้ฟังเสียงลำทำนองสาละวัน โยลง
อยากกินบักโม่ที่หัวหน้าเพิ่น
ถ้า หากได้ฟังเสียงลำทำนองสาละวัน
อืม
ต้องวิวรณ์นอนฝันถึงบันบ่อนตอนโยลง
อยากกินบักโม่บ่ ฮะ
งานบุญ